คำเตือน คลิปวิดีโอตัวนี้ถูกรวบรวมข้อมูลมาโดยคณะผู้จัดทำเอง หากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า รูทเนี่ยในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละเวอร์ชัน Android เนี่ยเขารูทกันไปทำไมแล้วก็รูทกันไปเพื่ออะไรนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะว่ารูทในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไรกันนะครับผมโดยผมจะมาเริ่มมาที่ Android หนึ่งจุดห้า นะครับผม โดย Android หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็เป็น Android ค่อนข้างจะเก่าเลยนะฮะตั้งแต่สมัยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นพวก เอส ที ซี อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็น Android หนึ่งจุดห้า นะผมซึ่งแบบมันเก่ามากๆแล้วนะฮะในยุคนั้นเนี่ย Android ก็ยังไม่ค่อยเสถียรนะครับผมในการรูทเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการปิดแอปที่เราไม่จำเป็นการถอนการติดตั้งแอปที่ติดมากับเครื่องนะผมที่เราไม่ได้ใช้อะไรทำนองนี้นะฮะ Android สองจุดสาม โดยยุคนี้เนี่ยก็เป็นยุคของพวก Samsung ซะส่วนใหญ่นะผม Samsung เนี่ยจะมีพวก Android สองเนี่ยเยอะมากๆเลยนะในตอนนั้นก็จะมีพวก iMobile ด้วยนะครับผมเข้ามาแบบประปรายนะฮะแต่จะเป็นพวก Samsung ซะส่วนใหญ่นะผมโดยยุคนี้เนี่ยการรูทโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะไปในทิศทางของการเพิ่ม storage มากกว่านะผมการย้ายแอปพลิเคชันเข้าไปไว้ใน เอส ดี card อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าในตอนนั้นน่ะหน่วยความจำของเครื่องมือถือที่ให้มามันค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมก็ประมาณ ห้าหนึ่งสอง ได้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนแรมนี่ก็น้อยเหมือนกันนะครับผมแต่ในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ฮิตเรื่องการเพิ่มแรมมากเท่าไหร่นะฮะเขาก็จะเน้นไปในส่วนของการเพิ่ม storage หรือไม่ก็การย้ายแอปพลิเคชันไปติดตั้งใน เอส ดี card ผ่านการรูทนะครับผมถัดมาเป็น Android สามจุดศูนย์ นะฮะ ซึ่งในช่วง Android สามจุดศูนย์ เนี่ยการรูทเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของการแคกเกมการโกงเกมอะไรมากกว่านะผมเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะ Android สามจุดศูนย์ เนี่ยทำมาเพื่อแท็บเล็ตใช่ปะแล้วในยุคนั้นน่ะเกมอ่ะก็เริ่มมาแล้วนะครับผมอย่างพวกเกม Subway เกมแข่งรถเกมอะไรแบบนี้เนี่ยที่ต้องมีการแข่งขันกันอ่ะพวกแอปโกงเกมต่างๆก็ได้รับความนิยมมากมายนะแต่แอปพวกนี้เนี่ยมันต้องทำการรูทโทรศัพท์มือถือก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้นะฮะ Android สี่ ในยุคนี้หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมว่า Android สี่ เนี่ยมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมซึ่งในยุคของ Android สี่ เนี่ยการรูทเนี่ยจะเน้นไปในส่วนของการเพิ่มแรมนะครับผมแล้วก็การโกงเกมยังคงเหมือนเดิมนะครับผมก็มีคนที่หาเกี่ยวกับการโกงเกมเยอะมากนะฮะแล้วอีกอย่างนึงนะผมในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสลับหน่วยความจำนะครับผมเพราะว่าหน่วยความจำมือถือที่ให้มาในตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับผมแล้วใน Android สี่ เนี่ยก็มีการซอยรุ่นมาอีกนะครับผม Android เวอร์ชันถัดมาก็เป็น สี่จุดสอง นะฮะ ใน Android สี่จุดสอง เนี่ยส่วนใหญ่ผมไปค้นหามานะผมการรูทส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปในส่วนของการเพิ่มแรมนะครับผมในตอนนั้นแรมมือถือเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับผมก็ให้มาประมาณ ห้าหนึ่งสอง บ้างหนึ่งกิกบ้างนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับสมัยเนี้ยค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะฮะแล้วในแอปสมัยนั้นนะก็มีแอปอย่างพวก Facebook อะไรเข้ามาแล้วนะผมซึ่งค่อนข้างจะกินแรมพอสมควรการเพิ่มแรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับผมที่นิยมทำกันอย่างมากนะฮะใน Android สี่จุดสาม เนี่ยผมขอข้ามไปนะเพราะว่าไม่ค่อยดังมากนะผมสำหรับ Android สี่จุดสาม เกี่ยวกับการรูทก็ยังคงเหมือนเดิมกับ Android สี่จุดสอง Android สี่จุดสี่ ในยุคนี้เนี่ยผมต้องขอบอกเลยนะครับผมว่า Android เนี่ยค่อนข้างกำลังจะมานะครับผม แต่ส่วนใหญ่ที่ Android สี่จุดสี่ เนี่ยเขานิยมรูทกันนะครับผมจะเป็นในส่วนของการ โอ ซี หรือการ Overclock นะครับผม การปรับ clock CPU ให้นิ่ง รวมไปถึงการเปลี่ยนธีมของเครื่องมือถือ อันนี้ก็จะมาตั้งแต่ Android สี่จุดสอง แล้วนะ แต่ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะผมจนมาถึง Android สี่จุดสี่ ตอนนั้นข่าวลือเรื่อง Android L ก็มานะหูมากนะผม คือคนส่วนใหญ่ก็ต้องการจะเปลี่ยนธีมให้แบบเป็นคล้ายๆ Android L แต่ตัวเองเนี่ยยังใช้ Android สี่จุดสี่ อยู่นะครับผม ซึ่งมันสามารถทำได้ผ่านตัวของ Xposed นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ตอนนั้นน่ะตัวของ Magisk ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่หรือยังไม่มาเลยนะครับผม ตอนนั้นจะเน้นไปในส่วนของทาง Xposed มากกว่านะผม และการย้ายแอปเนี่ยก็ยังคงนิยมกันเหมือนเดิมในยุคสมัยนั้น Android ห้าจุดหนึ่ง ต้องบอกเลยนะครับผมว่ายุคสมัย Android ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยการรูทเนี่ยค่อนข้างจะเบาบางลงไปนะครับผมเพราะว่าฟีเจอร์หลายอย่างก็ถูกเพิ่มเข้ามาใน Android ห้า นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสลับหน่วยความจำของเครื่องการย้ายแอปพลิเคชันไปติดตั้งใน Memory Card อะไรแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Android ห้า แล้วนะครับผมทำให้การรูทเนี่ยเริ่มจะถดถอยไปในช่วงนี้นะครับผมรวมไปถึง Android หก ด้วยนะฮะ ช่วง Android หก เนี่ยการรูทก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้รับความนิยมมากมายนะครับผมจะเห็นได้ว่าถ้าเราไป search ใน YouTube เนี่ย Android หก การรูทเนี่ยจะน้อยนะครับผมเกี่ยวกับการรูทของ Android หก เนี่ยจะโคตรน้อยเลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเกี่ยวกับ Android หก เนี่ยมีการเพิ่ม patch เพิ่มอะไรเข้ามาด้วยทำให้การรูทมันยากขึ้นไปด้วยนะครับผม Android เจ็ด คือ Android เจ็ด อ่ะที่ได้รับความนิยมในไทยนะผมก็จะมีพวก Xiaomi อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งการรูทตอนนั้นก็เป็นการรูทเพื่อลงตัวของ Recovery Mode เพื่อติดตั้งตัวของ Custom ROM แล้วก็ MoROM นะครับผมในตอนนั้น Android แปด สำหรับ Android แปด เนี่ยค่อนข้างจะเป็นการรูทเพื่อเป็นการ overclock ซะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับ Android แปด เพราะว่าในช่วงนั้นน่ะ Lalamove ค่อนข้างได้รับความนิยมนะผมแล้วก็การปรับแต่งมือถือต่างๆเนี่ยการใช้โมดูลเกี่ยวกับ Xposed เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมเลยนะครับผมสำหรับ Android แปด Android เก้า ใน Android เก้า เนี่ยการรูทเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมในมือถือหลายแบรนด์เลยนะครับผมเพราะว่าการรูทใน Android เก้า เนี่ยค่อนข้างจะถูกปิดกั้นเลยนะฮะอย่างพวก Realme Oppo แบบนี้เนี่ยการรูทเนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะครับผมสำหรับ Android เก้า แต่ทางฝั่งของ Xiaomi เนี่ยการรูทเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมอยู่นะฮะเพราะว่ามีหลายคนอ่ะนำโทรศัพท์มือถือของ Xiaomi ในช่วง Android เก้า เนี่ยอย่างเช่นตัวของ Mi แปด หรือ Poco เอฟ วัน เนี่ยเอาไปรูทแล้วก็ทำการ overclock ทำอะไรต่างๆให้มือถือมาแรงขึ้นเพื่อจะไปใช้ในงานต่างๆเช่นวิ่งงานอะไรแบบนี้นะครับผม Android สิบ โดย Android สิบ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการรูทที่น้อยลงกว่า Android เก้า นะครับผมเพราะว่าหลายอย่างได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน Android สิบ แล้วนะครับผมไอแบบฟีเจอร์ที่แบบจะต้องรูทแล้วใช้งานเนี่ย Android สิบ มันก็มีมาให้นะผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรูทแล้วก็ใช้ฟีเจอร์นั้นนะแต่ก็มีบางอย่างนะผมที่จะต้องรูทแล้วก็ทำนะครับผมอย่างเช่น การแคคเกม การโกงเกมอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องรูทก่อนนะถึงสามารถใช้โปรแกรมเหล่านั้นได้ Android สิบ เนี่ยการเพิ่มแรมเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่นะ จะมีก็แค่บางกลุ่มบางคนเท่านั้นนะผมที่ทำการเพิ่มแรมในตัวของ Android สิบ เพราะว่าแรมในมือถือของ Android สิบ เนี่ยก็ให้มากันเยอะแล้วนะผมสี่กิกขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะฮะสำหรับมือถือที่มาพร้อมกับ Android สิบ ไม่ว่าจะเป็นของทาง Redmi Xiaomi หรือแม้แต่ Samsung เองก็ยัดแรมมาให้เยอะพอสมควรแล้วนะครับผม ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรูทเพื่อเพิ่มแรมนะครับผมทำให้เครื่องมันช้าไปกว่าเดิมด้วย Android สิบเอ็ด โดย Android สิบเอ็ด เนี่ยเท่าที่ไปหาข้อมูลมาก็ยังไม่ค่อยเจอนะผมกับการรูทเพื่อทำอะไรกับ Android สิบเอ็ด แต่เท่าที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะผม Android สิบเอ็ด เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะรูทกันเนี่ยก็รูทเพื่อติดตั้งตัวของ ที ดับเบิลยู อาร์ พี หรือ Orange Fox นะครับผมแบบรูทเครื่องแล้วก็ทำการแฟลชตัวของไฟล์ Image เนี่ยผ่านตัวโปรแกรมแฟลชต่างๆนะผมว่าจะเป็นแฟลชฟรีถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวของพวกเอ่อแอปแฟลชต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะผมก็จำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ